สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับภูมิ อ่าวันนี้เราลองมาเปลี่ยนแนวเกมเล่นนะครับ วันนี้เราจะลองมาเล่นเกมไพ่สลาฟในดินแดนมหัศจรรย์กันบ้างนะครับ เกมนี้เอาจริงๆผมยกให้เป็นเกม เล่นแก้เบื่ออันดับหนึ่งของผมเลย ผมรู้สึกว่าเกมมันสนุกดีนะ อ่าส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดู มาเริ่มกันเลย เนี่ยเกมนี้มันจะสุ่มนะครับเนี่ยมันจะมีผู้เล่นทั้งหมดสี่คนนะครับต่อหนึ่งเกม มันจะเล่นด้วยกันทั้งหมดสองรอบ อ่าเดี๋ยวรอ หาอีกคนหนึ่งก่อน อ่า เจอละ เนี่ยมันก็จะมีมาสี่คนใช่ไหม นี่เกมมันจะเป็นแนวนี้นะครับ คือเกมนี้ไพ่ต่ำสุดคือสามนะครับ สูงที่สุดคือสอง แล้วก็เรียงไปเลย ตามนั้น อันนี้คือเขาเล่นคู่นะครับ คือถ้าเรามีคู่สูงกว่าเราก็ลง อ่า อย่างสิบเขาลงสิบคู่สิบใช่ไหมครับ แต่ผมมี คู่สิบเหมือนกันผมก็ลงได้เพราะว่าผมมีสิบโพดำมันจะสูงกว่าอย่างเงี้ยเขามีแจ็ค แจ็คสองใบ ผมมีแจ็คโพดำผมก็สู้ได้ อ่า นี่ถ้าสมมุติเขาผ่านกันเราก็จะได้ลง เราก็ลงตัวที่ต่ำที่สุดลงไปก่อน อ่า เพราะว่าหลังๆนี่มันจะมีเหลือแต่การ์ดแบบ ไพ่แบบสูงๆกันนะเนาะ มันจะลงไม่ได้ อ่า ทำยังไงให้ได้ก็ได้ครับ ให้เราแบบ ชนะอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อ่ะเขาลง คิงมาละ ผมไม่เอาดีกว่า ผมขอผ่านก่อน เพราะว่าผมยังมีสี่กับเจ็ดไง เออ ปล่อยเขาไปก่อน เนี่ยใครชนะเขาก็จะได้ลงไพ่ก่อนเนี้ยเขาเล่นคู่เดี๋ยวผมจะลงคู่เคไปเลย เขาไม่สู้หรอก คิดว่างั้นนะ <laughs> อ่า อย่าขอร้อง เออ แล้วผมก็จะลงสี่ไป เออ ลงต่ำๆไปเลย เนี่ยคนนี้เข้ามาเขาลงแปดแล้วแสดงว่าไพ่เขาไม่ค่อยต่ำแล้วดิ ผมยังไม่สู้นะครับ รู้สึกว่ากลัวคนนี้เขาใช้สามใบมันสามารถตัดสองเอ้ยตัดหนึ่งใบได้นะครับ อย่างเช่นเราลงสองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสูงใช่ไหมครับ แต่เราแบบ เออเขามีสามใบเขาสามารถลงแข่งกับเราได้ ผมจะลงเอทไปนะ หรือว่ายังดีวะ ยังดีกว่า เผื่อเขาลงสองแล้วเขามีลงคู่มานี่คือผมจบเลย ผมเล่นแต่การ์ดใบเดียว อ่า ลงมาเลย ถ้าผมลงอีกสองใบได้ผมก็จะเป็นคิงง่ายอย่างเงี้ย เขาใช้สามใบตบหนึ่งใบ เราไม่มีสามใบเราก็ ผ่านไป ยอมจำนวนจ้า อ่า ลงเอทไป คนนี้เขามีไหม รู้สึกว่าผมยังไม่เห็นใครลงสองโพดำอ่ะอย่างเงี้ย เขาเป็นสองข้าวหลามตัดใช่ไหม แต่ผมเป็นสองหัวใจผมสูงกว่า ผมก็ลงได้ อ่า แล้วเกมมันก็ รอหาผู้ชนะ ใครหมดสุดท้ายก็ เป็นสลาฟไป อ่า สำหรับคนชนะนะครับ สามารถเลือกการ์ดให้อีกฝ่ายได้สองใบนะครับ ผมจะเอาการ์ดต่ำๆเลย แล้วก็จะเอาการ์ดสูงของอีกฝ่ายมา มาสองใบเหมือนกัน อ่า ผมได้สองมา เอ้า ทำไมอยู่ๆเขาลงเอ็ดวะ เอ้า ผมไม่ใช่คิงเหรอ เมื่อกี้คือผมชนะคนแรกไม่ใช่เหรอ แสดงว่าผมจะเลือกได้ใบเดียวดิ เมื่อกี้ อ๋อ เออ ใช่ว่ะ เมื่อกี้คนนั้นมันชนะผมนี่ว่ะ ผมลืมไปเลย ผมนึกว่าผมได้เป็นคิง <laughs> ผมได้เป็นควีนนะครับ อ่า เดี๋ยวลงสามไปก่อน ผมรู้สึกว่ารอบนี้ผมสู้เขาไม่ได้อะไพ่มันแบบ อือหือ สี่ห้าหกเจ็ดอะไรเงี้ย โอ้โห ไพ่ต่ำมาก อ่ะ ผมไม่สู้ ผมรู้สึกว่ารอบนี้ผมจะแพ้นะเนี่ย เดิมพันสองร้อยคุกกี้ เขาลงแปด ปล่อยเขาไป คนนี้เขาน่าจะลงสูงนะ เออ ผมมีสิบผมลง สี่กับห้าหก สี่ห้าเนี่ยผมลงไม่ได้แล้ว ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น เขาเล่นไพ่สูงกันหมดละ เออ ผมไม่สู้ เหลือสองไว้หนึ่งใบ ไว้สุดท้ายเลย เนี่ยสำหรับใครที่แบบอยากลงไพ่ ลงไพ่แบบ อยากเป็นคนเลือกลงไพ่เนี่ย เขาก็จะพยายามโยนไพ่สูงๆไปใช่ไหม เขา ผมดูคือเขาอยากเล่นคู่คนนี้ ได้ เดี๋ยวผมเอา คิวไปสู้ แล้ว ลงสีได้ลงสักที อ้าว เขามีสองโพธิ์ดำนะครับ ไม่มีใครสู้ เออ เขาก็จะได้เป็นคิงไป สู้แล้วกัน อย่าสู้นะ แม่สาวน้อย อ่า แต่ผมลงละ ผมว่าผมแพ้แน่เลย ผมเจ็ดผมมันลงไม่ได้อะ สนุกนะเกมนี้ ไม่ต้องคิดเยอะครับ คิดว่าไพ่เราจะดีหรือเปล่า แค่นั้นพอครับ อ่า เรียบร้อย นี่ เขาเหลือหนึ่งใบใช่ไหมเนี่ย สรุปคือผมก็ไม่ชนะอยู่ดี สรุปคือสองคนสุดท้ายนี่คือเสียเงินนะครับ เนี่ย อย่างผมมี สี่พันสามร้อย เนี่ย มาดูกันว่าผมจะเสียเงินเท่าไหร่ นี่ อ่า เสียไปสามร้อยครับ อ่า เกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเล่นสู้ต่อ มา เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกเกมนึงนะครับ รอบนี้เราต้องชนะครับ <laughs> ชิวๆครับเกมนี้ผมว่าสนุกเลยผมให้เป็นแบบ ติดท็อปสิบผมเลยเกมที่แบบเล่นแก้เบื่อ เวลากินข้าวนี่ผมชอบเนี่ยนั่งเล่นนะครับเกมมันนี้ มันจบเร็วด้วยครับไม่ใช่อะไร <laughs> เฮ้ยรอบนี้เราได้สามใบด้วยสามใบนี้เอาไว้สู้กับพวกหนึ่งใบนะครับ อ่าเขาลงห้ามาผมมีหกผมลงหกก่อน เพราะว่าสามใบนี้เราจะเก็บไว้ทีหลังนะครับ นี่ลงไปเลย เขาลงเอ็ดมา มาเดี๋ยวผมสู้ครับเดี๋ยวผมมีเอ็ดหัวใจ ลงอะไรก่อนดีลงนี่ก่อนดีกว่า เอ่อ ผมผ่านก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้เขา ลงก่อนเขาน่าอยากลงคู่หรือเปล่า เอาลงเดียว ไปชี เดี๋ยวผมลงเคอีกตัวหนึ่งผมก็ว่าผมน่าจะโอเคแหละ มา สู้หรือไม่สาวน้อยมา เนี่ยสามใบมันสามารถสู้หนึ่งใบได้ ต่อให้เขาไพ่สูงกว่านะ อ่าเดี๋ยวผมลงคู่เก้าไป คู่สองมันจะใหญ่สุดนะครับสองโพธิ์ดำ อ่าเนี่ยผมได้เป็นคิงละ รอบนี้ ให้ผมชนะบ้างเถอะขอร้อง <laughs> เราก็รออีกสามคนนะครับว่าเขาจะได้ใครไพ่จะหมดก่อนงี้ ระหว่างนี้ก็รอไปนะครับ อ่าคู่สี่ว่าไง อ๋อคู่นี้มันสามารถ โดนตัดได้นะครับจากไอ้พวกสี่ใบนี้สี่ใบนี่สามารถแบบคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้หนึ่งใบมันสูงใช่ไหม เราก็สามใบมาตัด แต่พอเป็นคู่อย่างนี้เราไม่มี เขาเป็นสองอะไรอย่างนี้เราสู้ไม่ได้เราก็มีสี่ใบที่สามารถสู้เขาได้นะครับ น่าจะได้ผู้ชนะแล้ว อ่ารอบสองนี่ถ้าคือถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งนี่คือผมมีสิทธิ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมมีสิทธิ์คือแบบแพ้ได้เลยนะครับผมต้องชนะอันดับหนึ่งเท่านั้น มาเดี๋ยวลองกันเถอะ มาเขาเล่นคู่ดีเลยครับผมมีคู่เยอะอยู่ <laughs> มาลงคู่กันเถอะ สู้ไหมเดี๋ยวผมลงเดี่ยวไปก่อนนะ ลงใบเดียวไปก่อน เอ่อ ปล่อยเขาผ่านไปก่อนแล้วกัน ถ้าเขาลงคู่นี้ผมจบเลยนะ อย่าหาทำ เฮ้ย ผมจะแพ้ปะเนี่ย ผ่านก่อน เฮ้ย เขาชนะเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะมีสามใบนะ ใช่ไหม เอ้ย ไม่มี ผมมีความหวังอยู่ ผมมีความหวังอยู่ ลงสิบไป มา ผมลองสู้เลย ลงสามใบไป ถ้าเขามีตองสองนี่คือผมแบบ อืม กุมขมับ อ่า เนี่ย ชนะแล้วครับ อีกคนเขาเหลือสองใบนี่คือผมก็แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เออ เนี่ยครับ แล้วเราก็มารอ ว่าใครจะได้ที่สอง เราจะได้กินตังใครอะไรอย่างนี้ <laughs> เราจะได้แล้ว คร่าวๆเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าเกมนี้แก้เบื่อได้สนุกสุดละ ผมเล่นบ่อยมากเลย อ่า นี่เราก็จะได้ประมาณ โอ้โห เราได้ตังค์เยอะมากเลยนะเนี่ย ได้มาสองพัน สองพันแปด เออ เกมก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เล่นประมาณนี้แหละครับ เล่นวนไปครับ <laughs> สนุกดีครับเกมนี้ เพื่อนๆลองมาเล่นกันดู ผมรู้สึกว่าสนุก อ่า มีโฆษณาด้วย ครับ สำหรับวันนี้การรีวิวก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาเล่นดูกัน ผม confirm เลยว่าติดแน่นอนถ้าใครเล่นเป็น <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ